มันจะช่วยให้ขนมของเราเนี่ยยังนิ่มอยู่ได้เหมือนเดิม ต่อให้ผ่านไปอีกหลายวันก็ยังนิ่มอยู่นะคะ คือจะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมคะ มันมีความแน่นนะ แต่ว่ามันนุ่มมาก แล้วก็จะมีส่วนผสมที่เป็น ลงไปด้วยนิดนึง จะทำให้มันนุ่มชุ่มคอ กินแล้วไม่ฝืดคอนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำขนมตาลจัมโบ้ค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ มีส่วนผสมลับถึง สอง อย่างที่จะช่วยให้ขนมตาลของเราคงรูปอยู่ได้ดี เก็บไว้ได้หลายวัน หนานุ่มฟู และที่สำคัญคือลื่นคอมากๆนะคะ ทานแล้วไม่รู้สึกฝืดคอเลยละค่ะ สูตรนี้รับประกันได้เลยว่าขายดีอย่างแน่นอน ใครกินเป็นต้องติดใจ เพราะว่าอร่อยไม่เหมือนใครค่ะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ แล้วเดี๋ยวอันดับแรกเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ เนื้อตาลครับ น้ำตาลทราย หัวกะทิ แป้งสาลีอเนกประสงค์ เอส พี
เอส พี นี่เป็นสารเสริมชนิดหนึ่งนะคะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชตัวนี้เราใช้เป็นน้ำมันสลัดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีน้ำมันสลัดก็สามารถใช้เป็นพวกน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้ค่ะ
เกลือ ผงฟู ยีสต์หวาน แล้วก็มะพร้าวทึนทึกครับ และที่สำคัญนะครับ วันนี้เราได้ถ้วยตะไลลายน่ารักน่ารักอย่างนี้มาอีกแล้วนะครับ มีหลายรูปแบบเลยนะครับ
คือเซตใหม่ของเขานะ นี่จะขอให้คุณผู้ชมดู เป็นลายคริสต์มาส น่ารักเวอร์
อีกอันหนึ่งคือเซตเชอรี่ครับ
โอ้โห โคตรน่ารัก นี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหม เนี่ย คือแบบน่ารักมาก มีทั้งลายแบบเออเป็นต้นคริสต์มาสเอย เป็นคำพูดต่างๆ Merry Christmas มีลายเชอรี่หลากหลายสี มีสายรุ้งด้วยนะคะ มีต้นคริสต์มาส จริงๆมีลายเยอะกว่านี้อีกนะ
ถ้าใครอยากได้ถ้วยตะไลลายน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเชฟจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ
เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำขนมตาลกันเลยค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเรามาล้างเนื้อตาลกันเลยนะครับ ซึ่งเนื้อตาลตัวนี้เป็นเนื้อตาลสำเร็จรูปที่เราสั่งซื้อมาทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
เป็นเนื้อตาลมาจากเพชรบุรีโดยตรงนะคะ ก็จะหอมมากๆเลยค่ะ
วิธีการล้างก็นำมาเทใส่ผ้าขาวบางครับ แต่ว่าข้างใต้ผ้าขาวบางเราก็จะมีกระชอนรองนะครับ อย่างนี้นะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็ตักน้ำมาเทราดเลยครับ
หรือถ้าเกิดว่าใครแบบจะเอาไปล้างที่ก๊อกน้ำเลยก็ได้นะ ก็เปิดน้ำผ่านได้เลยนะคะ คืออันเนี้ยเราไปถามมาจากคนที่เขาทำขายจริงๆอ่ะ เขาก็บอกว่าเขาเองเขาก็ต้องสั่งตาลมาจากเพชรบุรีเหมือนกันเนาะ เพราะว่าตาลเนี่ยมันก็จะมีฤดูกาลนะคะ ถ้าเกิดว่ารอซื้อจากตามตลาดเนี่ยบางทีรสชาติมันก็ไม่นิ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็สั่งมาจากเพชรบุรีโดยตรงจะดีกว่าค่ะ
ก็สำหรับวิธีการล้างนะครับ ก็เทน้ำใส่ลงไปครับ แล้วก็คนนิดนึง เพื่อให้น้ำมันระบายออกนะครับ พอน้ำมันเริ่มแห้งไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็นำผ้าขาวบางขึ้นมาแล้วก็มาบีบครับบีบได้น้ำออกนะครับ แล้วเราก็ล้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่ากลิ่นเปรี้ยวมันจะหมดไปนะครับ หลังจากที่เราล้างตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็นำเนื้อตาลมาพักไว้ก่อนทีนี้เราก็มาผสมเนื้อขนมตาลกันเลยนะครับอันดับแรกใส่เนื้อตาลที่เราล้างเรียบร้อยแล้วลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย ขยำให้เข้ากันก่อนนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยเกลือครับ
เราใส่น้ำตาลไปคลุกกับเนื้อของตาลก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าความหวานของน้ำตาลมันจะไปช่วยให้สีของเนื้อตาลดูชุ่มฉ่ำค่ะ สีจะได้สวยๆนะคะ
เสร็จแล้วทยอยใส่แป้งครับอย่าเพิ่งใส่หมดนะครับ
ถามคนโบราณมาเขาบอกว่าขนมตาลที่ทำแล้วไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จกัน ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่นวดไม่ถึงนะคะ ก็คืออาจจะแบบนวดไม่เนียนพอหรือว่านวดไม่นานพออะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ให้เวลากับการนวดนิดนึงนะคะ
พอเรานวดแป้งไปได้สักพักหนึ่งแล้วครับมันเริ่มจะเข้ากันแล้วนะทีนี้เราก็มาทยอยใส่หัวกะทิกันได้เลยครับสำหรับหัวกะทิค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะครับอย่าใส่ลงไปทีเดียวพรวดหมดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันแฉะไปเราจะแก้ยากครับ หลังจากที่เรานวดจนได้เนื้อประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะออกหนืดๆอย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วให้เราใส่ผงฟูครับ คลุกเคล้าก่อนครับ ตามด้วยยีสต์หวานนะครับ น้ำมันพืช แล้วก็ เอส พี ครับ
ที่เพื่อนๆเห็นมันเป็นเหมือนยังเป็นเกล็ดๆอยู่ อันนั้นคือไม่ใช่แป้งจับกันเป็นก้อนนะ แต่ว่ามันเป็นเนื้อตาลนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเราใส่เนื้อตาลค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเทียบกับอัตราส่วนของแป้งเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นเนื้อตาลอยู่อย่างค่อนข้างชัดเจนค่ะ ก็ทำให้คนรับประทานเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกถึงความเป็นแป้งๆนะ คนรับประทานก็จะชอบกันเลยละค่ะ
หลังจากที่เรานวดเข้ากันจนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรานำพลาสติกแรปมาแรปไว้อย่างนี้เลยนะครับ ปิดให้สนิทอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็พักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงครับแล้วอีกหนึ่งชั่วโมงเรามาเจอกันครับระหว่างที่เรากำลังรอให้ขนมขึ้นฟูนะครับเดี๋ยวเราก็มาขูดมะพร้าวเพื่อตกแต่งหน้ากันเลยนะครับวิธีการขูดก็ไม่ยากครับนำมะพร้าวมาครับแล้วก็ใช้ตาแมวอย่างนี้นะครับขูดลงไปครับ หลังจากที่เราขูดมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นำมะพร้าวมาคลุกกับเกลือครับ พอคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำมะพร้าวส่วนนี้นะครับไปนึ่งครับนึ่งเป็นเวลาประมาณห้านาทีนะครับ ก็ให้เราตั้งน้ำร้อนครับให้เดือดเลยนะครับในรังถึงอย่างนี้แล้วก็เอาตัวมะพร้าวของเราครับที่เราทำการคลุกเกลือไว้เมื่อกี้ครับนำมานึ่งครับเสร็จแล้วก็ปิดฝาครับแล้วเดี๋ยวอีกห้านาทีเรามาเจอกันครับ หลังจากที่เรานึ่งมะพร้าวไปแล้วห้านาทีนะครับก็ให้เรานำตัวเนื้อมะพร้าวออกมาพักไว้ให้เย็นครับ และนี่ก็คือตัวขนมตาลของเรานะครับที่เราทำการหมักทิ้งไว้เป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับนี่นะครับก็จะฟูขึ้นมาเยอะเลย เสร็จแล้วให้เรานำไม้พายครับมาตีแป้งครับเป็นการไล่อากาศออกนะครับ พอได้ประมาณนี้เราก็พักไว้ก่อนครับและขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรานำถ้วยตะไลของเราลายน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะครับนำถ้วยตะไลพวกนี้ไปนึ่งก่อนนะครับเป็นเวลาประมาณห้านาทีครับหลังจากที่เรานึ่งถ้วยตะไลแล้วเราค่อยนำตัวขนมของเราไปหยอดใส่ถ้วยตะไลนะครับนำถ้วยตะไลเปล่าๆของเราเนี่ยแหละครับไปใส่ในลังถึงได้เลย แล้วเดี๋ยวอีกห้านาทีเรามาเจอกันนะครับ หลังจากที่เรานึ่งถ้วยตะไลไปแล้วนะครับเป็นเวลาประมาณห้านาทีเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปให้เราตักตัวขนมมาหยอดใส่ได้เลยนะครับอันนี้เราขออนุญาตเบาแก๊สก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไอความร้อนขึ้นมามันจะโดนมือแล้วจะพองเอานะครับใช้ช้อนตักขึ้นมาครับแล้วก็มาหยอดใส่ถ้วยครับ หลังจากที่เราหยอดใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็นำฝามาปิดครับแล้วฝาที่เรานำมาปิดนะครับให้เราห่อด้วยผ้าขาวบางนะครับลักษณะอย่างนี้เลยเนาะป้องกันไม่ให้หยดน้ำตกลงไปครับเสร็จแล้วอีกยี่สิบนาทีเรามาเจอกันครับ หลังจากที่เรานึ่งมาแล้วนะครับเป็นเวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับทีนี้เรามาดูผลงานพร้อมกันเลยเนาะหนึ่งสองจ้ำ
ว้าว
ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ให้เราเบาแก๊สนะครับแล้วก็หยิบขนมตาลของเราขึ้นมาไปพักไว้ให้เย็นก่อนครับ
โอ้
เราก็นำถ้วยเซตที่สองลงไปนึ่งต่อได้เลยครับ
ถ้วยก็น่ารักมากเลยค่ะเชฟ
อืม เราก็นึ่งด้วยไฟแรงครับเป็นเวลาประมาณห้านาทีนะครับแต่ก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมครับแล้วทีนี้เราจะมาลองแกะให้ดูสักอันหนึ่งนะครับระวังร้อนด้วยนะครับ
โอ
ก็จะได้หน้าตาป้ระมาณนี้นะครับพักไว้ก่อนครับ
อันใหญ่มากค่ะเชฟฟูฟ่อง
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขนมตาลของเรานะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาโรยหน้าด้วยมะพร้าวกันเลยเนาะเอามาโรยอย่างนี้เลยครับโปะข้างหน้าไปนะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยเขามักจะเอามะพร้าวใส่ลงไปบนหน้าของขนมตาลนะคะแล้วค่อยเอาขึ้นไปนึ่งนะแต่ว่าเนื่องจากว่าขนมตาลของเราอันนี้นะคะมันสามารถเก็บไว้ได้หลายวันก็ยังฟูอยู่อย่างเงี้ยหลายวันเลยไม่แฟบนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะแบบเก็บเอาไว้ขายได้อีกหลายๆวันเลยดังนั้นเราก็เลยจะไม่เอามะพร้าวเนี่ยใส่ไว้ข้างบนหน้าตั้งแต่แรกนะคะคือให้เพื่อนๆแยกเอาไว้พอลูกค้าสั่งปุ๊บเราก็ค่อยเอามะพร้าวเนี่ยมาโรยทับบนหน้านะคะเพื่อที่ว่าจะได้ยืดอายุให้ตัวขนมตาลเนี่ยอยู่ได้หลายวันเนาะเนื่องจากว่าตัวขนมตาลเองเนี่ยนะคะมันอยู่ได้หลายวันแล้วก็มันจะนุ่มฟูอยู่อย่างเงี้ยไปอีกหลายวันเลยนะคะคือจะไม่แฟบเลยเพราะว่าส่วนผสมอันนี้มันจะช่วยให้ขนมของเราเนี่ยยังนิ่มอยู่ได้เหมือนเดิมต่อให้ผ่านไปอีกหลายวันก็ยังนิ่มอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอามะพร้าวใส่ลงไปอ่ะมันจะกลายเป็นว่าตัวมะพร้าวจะทำให้ขนมของเราอยู่ได้แค่วันเดียวเนาะดังนั้นก็เลยใช้วิธีว่านึ่งเสร็จแล้วก็วางโชว์เอาไว้อย่างนี้ก่อนพอมีลูกค้ามาสั่งเราค่อยโรยตัวมะพร้าวขึ้นไปบนหน้านะคะ
ทดสอบความนุ่มนะครับตัวนี้คือเซตแรกที่เราทำเลยนะ
อืมอันนี้คือแบบว่าเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะคะ
อืมพอบีบออกมานะจะเห็นว่ายุ่นๆอยู่นะครับตอนนี้ดูไส้ในกันเลยเนาะ มีความเหนียวอยู่ด้วยนะครับ
คือจะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมคะมันมีความแน่นนะแต่ว่ามันนุ่มมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะด้วยส่วนผสมของเราเนี่ยจะมีส่วนผสมที่เป็นน้ำมันลงไปด้วยนิดนึงจะทำให้มันนุ่มชุ่มคอชุ่มชื่นนะคะกินแล้วไม่ฝืดคอนะคะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวลองชิมให้ดูนะคะอ่ะเจ๊คนละชิ้นค่ะ
คือเนี่ยเซตแรกนะยังไม่ยุบเลยนะ
ใช่ไม่มีความยุบเลยนะคะอันนี้คือแบบเคยลองทำแล้วรอบนึงนะก็เก็บไว้ได้หลายวันไม่ยุบนะคะโอเคมาชิมเลย
อื้อหือแบบว่าเนื้อเนียนมาก
อืมที่สำคัญคือนุ่มมาก
อือหือ
แล้วก็ชุ่มคอเนาะ
ใช่ใช่แล้วเวลาเคี้ยวไปอ่ะอย่างบางเจ้าอ่ะเหมือนกับว่าเราเคี้ยวเป็นฟองน้ำ
อืม
คือมันมีอากาศอยู่ข้างในมากเกินไป
อันนี้อยากให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าข้างในมันละเอียดมากๆเลยนะคะเนื้อมีความละเอียดบีบแล้วไม่ยุบตัวเห็นไหมคะนี่นี่ออกแรงเยอะนะนี่ออกแรงจนมันบี้เลยนะ มันก็ไม่ยุบนะคะอ่าเห็นไหมที่สำคัญที่ชอบมากสุดนี้คือมันลื่นคออ่ะคือคุณเคยกินขนมประเภทนี้แล้วคุณรู้สึกว่าแบบมันฝืดคอว่ากลืนไม่ลงอ่ะอืมอันเนี้ยไม่เป็นไม่มีความฝืดคอเลยแล้วก็พอกลืนลงไปนะหอมขึ้นจมูกบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเอาไปล้างน้ำตั้งหลายครั้งมันไม่หายหอมเหรอไม่หายนะเพราะว่าวิธีการที่เราพาทำเนี่ยนะคะเราจะค่อยๆให้น้ำมันไหลผ่านลงไปนะเราไม่ได้แบบเปิดน้ำแรงๆแล้วบีบจนความหอมมันหายไปกับน้ำไม่ใช่นะแล้วอันเนี้ยเราสั่งเป็นตาลเพชรบุรีมานะคะหอมมากๆนะคะแล้วที่สำคัญนะสูตรนี้ไม่หวานมากใครไม่ชอบทานหวานเนี่ยรับรองแบบชอบเลยหอมนุ่มเนื้อละเอียดลื่นคอพิเศษมากๆจริงๆสูตรนี้นะคะส่วนผสมลับที่เราใส่มาแล้วไม่เหมือนใครเลยนั่นก็คือน้ำมันพืชนะคะกับ
อือหือ
เอส พี นะคะสองตัวนี้จะช่วยให้สูตรนี้เนี่ยแตกต่างอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าเพื่อนไปทำขายนะบอกเลยทุกคนจะต้องแบบว่าโอ้โหติดใจแล้วกลับมาซื้ออย่างแน่นอนโดยเฉพาะที่แบบเป็นไซส์จัมโบ้อย่างเงี้ยเนี่ยเพื่อนๆดูสิเห็นไหมดูความขึ้นฟูมันสิคะเห็นไหมเทียบกับมือสิคือเทียบกับถ้วยอ่ะขึ้นฟูเกือบเป็นสองเท่าของถ้วยแต่ไม่ยุบอันนี้คือเย็นสนิทแล้วนะนี่ผ่านมาสองชั่วโมงแล้วนะคะคือไม่ยุบลงเลยแล้วเราเคยทำทิ้งไว้หลายวันก็ไม่ยุบนะสูตรนี้ต้องบอกเลยค่ะทำไปแจกใครให้ใครทานทุกคนต้องติดใจหรือถ้าเกิดทำขายก็บอกได้เลยว่าขายดีถล่มทลายแน่นอนนะคะเอาละค่ะลองชิมแล้วอร่อยแล้วทีนี้มาดูต้นทุนกันดีกว่านะคะ
ก็สำหรับต้นทุนรวมเลยนะครับถาดนี้เนาะก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทสามสิบเก้าสตางค์ครับ
จริงๆได้หลายถ้วยมากกว่านี้นะคะ
แล้วก็มีบางส่วนที่กินไปแล้วด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็สูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมดสี่สิบเอ็ดถ้วยนะก็จะตกถ้วยละสองบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ครับ
เพื่อนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยสองบาทกว่าเลยเหรอแต่คุณคุณดูคุณดูไซส์คือชิ้นมันใหญ่มากนะคะเชื่อเถอะว่าในยุคนี้นะถ้าเกิดว่าไปทำเหมือนคนอื่นมันขายไม่ดีหรอกเราทำไซส์ใหญ่ๆไปเลยนะคะแล้วก็ขึ้นป้ายใหญ่เลยว่าขนมตาลจัมโบ้เนี่ยคนจะรู้สึกเออมันแตกต่างแล้วก็อยากชิมมากกว่านะคะแต่ถ้าเกิดใช้สูตรทั่วไปเหมือนที่เขาทำไซส์ปกติแล้วมาทำเป็นจัมโบ้มันทำไม่ได้นะเพราะว่าสูตรแบบนั้นนะมันจะยุบตัวลงเมื่อเมื่อนึ่งเสร็จแล้วคือมันต้องทำให้พอดีชิ้นนะคะถ้าจะมาทำใหญ่ๆแบบนี้มันต้องสูตรนี้นะคะแต่ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ทุกๆเมนูที่เราทำมานะคะ ต้นทุนแต่ละแหล่งแต่ละช่วงเวลามันจะไม่เท่ากันนะคะ เราจะเจอคอมเมนต์บ่อยมากเลยว่าเอ๊ะทำไมผมไปซื้อแล้วได้ราคานี้ทำไมเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละช่วงเวลาไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำขายจริงๆ แนะนำว่าให้คิดจากต้นทุนจริงๆที่เพื่อนๆซื้อมานะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากได้รูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์นะคะ ก็สามารถตามไปได้ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ไปโพสต์ไว้ให้นะคะ อนุญาตเพื่อนๆเอารูปไปใช้โพสต์โปรโมทได้เลยนะคะ ขอแค่อย่างเดียวคอมเมนต์บอกไว้ใต้รูปนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าขอเอารูปไปใช้เท่านั้นก็ได้แล้วละค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับถ้วยตะไลรายน่ารักน่ารักนะคะ ใครอยากได้ถ้วยแบบนี้นะ เราใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆตามไปสั่งซื้อเอาไปใช้ได้เลยนะคะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว เปิดร้านข้าว ร้านอาหารต่างๆนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำขนมถ้วยบ้างทำขนมตาลขนมกล้วยอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้ถ้วยน่ารักน่ารักแบบนี้พอลูกค้าเขาตักเอาขนมขึ้นมาทานเสร็จปุ๊บเห็นข้างในเป็นลายสวยๆเขาก็จะรู้สึกประทับใจ แล้วก็รู้สึกว้าวนะคะ อยากกลับมาทานร้านเราอีกบ่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากให้ลูกค้าติดใจในร้านเราก็ลองใช้วิธีนี้ดูได้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากให้เชฟแว่นทำเมนูอะไรให้นะครับ ก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอากี่ถ้วยดีจ๊ะ
กินสักมื้อละสี่ถ้วยแล้วกัน <laughs> เยอะกว่านี้คงไม่ไหว ชิ้นใหญ่มาก